ครับสวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 17 มิถุนายน 2565 ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 โมง เช้านะครับ เมื่อวาน วันที่ 16 เป็นวันหวยออก บ่าววรพล คนรูปหล่อหน้าตาดีที่สุดในประเทศไทย ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูหวยกันหน่อยนะครับ ว่า โชคดีหรือโชคร้าย โชคร้ายหรือโชคดีก็ดูนะครับ นี่ครับหันมาครับ หันมาเลยครับ เห็นไหมครับ กองเชียงเพ่งเลยครับ ไม่รู้โชคดีหรือโชคร้าย แต่ ระหว่างโชคร้ายก็ยังมีโชคดีนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ 92 นะครับ 16 มิถุนายน 65 นี่ครับ 2 ใบ ถูก2 ใบ แต่รางวัลอื่นยังไม่ได้ลุ้นนะ เนี่ยยังต้องตรวจดูก่อน สำหรับอื่นๆนะ อื่นๆก็เล่นกระดุงกระดิ่งนะ <laughs> เดี๋ยวไปเราเช็คดูใหม่ดีกว่า เพื่อ โชคดี นะครับนี่เล่นฉีกซะจน ไม่บรรยะบรรยังเลย คนเรา ก็หวังนะครับนะ คนเรา เรา ร้อยแลกล้านนะ มันก็หวังไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ใคร จะคิดว่ามันจะถูกไม่ถูกเราไม่รู้หรอก ใช่ไหมแต่เราก็นั่นแหละ ก็เล่นนะครับ เล่นทุกงวดแหละครับซื้อทิ้งเอาไว้ เราไม่ได้หวังอะไรมากแต่งวดนี้ก็ยังได้ มานี่นะ 92 ยังดีหน่อย พอได้แก้ขัดหน่อย ครับผม ก็นี่แหละ ความหวังของคนจนๆอย่างเราก็อย่างนี้แหละครับ ทุกงวดก็หวังไปเรื่อยเปื่อยไปเรื่อย <laughs> แล้วแต่นะแล้วแต่สถานการณ์ <laughs> ครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ช่อง YouTube ก็ช่องหยิบยืมเรคคอร์ดนะครับ ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ให้การติดตามรับชม ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกๆคนนะครับ ขอบคุณครับ